ลำดับต่อนนี้ไป ขอทุกท่านได้ตั้งใจไหว้พระกราบพระ เป็นบุรมกิจ เริ่มต้นการ เข้าสู่พิธีการ สอบธรรมสนามหลวงนักธรรมชั้นตรีในวันนี้โดยทั่วกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
อันตถานิมยังตังภะคะวันตังวาจายะอภิคายิตง ปุปภาคณมะคารันเจวะ พุทธานุสตินยัญจะกโรมะเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ครับขอบคุณครับ
ขอถวายความเคารพ และความนับถือต่อท่านเจ้าคณะ พระสังฆาธิการ ผู้ กองงานเลขานุการและผู้เข้าร่วม สังเกตการณ์ ในวันนี้โดยเฉพาะ กองงานเลขานุการเจ้าคณะภาคสิบห้าวัดไร่ขิง ที่มานั่งอยู่ในที่นี้ ตลอดถึง นักเรียนผู้เข้ารับการ สอบธรรมสนามหลวงวันนี้ทุกรูป ก็ นั่งตามสบายไม่ต้องพนมมือตั้งใจ สิบสองนาฬิกาห้าสิบสี่นาที ก่อนที่จะมีการสอบก็ พบปะพูดคุยรอ เวลาทวงเวลาให้ ผู้ที่ยังมาไม่ถึงได้ มาได้ทันเวลาด้วย เดี๋ยวกองงานเลขานุการก็เตรียมกระดาษเอาไว้ พอพูดเสร็จ หรือก่อนพูดเสร็จเราสามารถที่จะแจกกระดาษเปล่า ให้ก่อนได้ เพราะวันนี้เป็นวันสอบ วันที่สามแล้ว เราผ่านไปสองวัน ทำปัญหาไปแล้วไม่ต้องกังวล ใครจะพูดยังไงอะไรก็ไม่ต้องไปกังวลนะ ทำได้ไม่ได้อยู่ที่กรรมการ ถึงบุญมาวาสนาช่วย ไอ้ที่สวยแบบดีก็มี กรรมการว่าขี้เกียจวันนี้มาช้า เขาจะฉันเพลอยู่แล้ว ได้ปึ้งนี้พอดีแล้วขีดเอาสิบสิบร้อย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  โชคดีไปไหว้พระสวดมนต์ ถ้าเราเป็นคน วิจารณ์ว่าไม่ตรงก็กลับไปวัดแล้วดูแล้วไม่เข้าท่า เราไม่ได้คะแนนหมดกำลังใจ วันที่สองไม่เอา ไม่สู้แล้วไม่ไป ผมสอบประโยคปทห้า ที่วัดราชโอรส เขาเก็บศัพท์และคะแนน ผมทำแต่งวิชา กลับ นะ หาใจจำได้ ไปสอบประโยคห้าที่วัดราชโอรส มันออกเรื่องคนฟังเทศ สี่จำพวก ห้ามั้ง ไม่มหาวิทยาลัยห้าไม่ใช่เดือน ฟังเทศจะเป็นยังไง คนที่ขีดดินชาติก่อนเป็นอะไร คนเป็นอะไรฟังสัตว์ห้าอย่างฟังเทศ อาการไม่เหมือนกันหรอก ไอ้ที่เป็นลิงก็นั่งขีด แสดงว่านี่เป็นเคยเป็นนักดูดวงมาก่อนโหราศาสตร์ ผมก็จับตายสิ ไส้เดือนกินดิน ไส้เดือนว่าไง พอแต่งแหลกแต่งเหลวหมดนะ พอดูแล้วโอ้โห ยี่สิบห้า สิบสาม สิบสับ ตกแน่ มานอนวัด สุทัศน์ ไม่ไปแล้วผมไม่ไปสอบแล้วเพราะว่าเมื่อวานลอกไป สอบบาลีสิบคะแนนละสิบละสิบสิบสองตัวก็จบแล้ว ปรากฏว่ากลับมาวัดผมก็ไม่สนใจ นอนเล่นอย่างเดียวทีนี้พรุ่งนี้มันต้องไปสอบเพราะว่าพระที่ไปสอบด้วยกันไม่มีตังค่าแท็กซี่ไปอบรมวัดสุทัศน์นะ เดือนหนึ่ง เขาบอกว่าไปเป็นเพื่อนหน่อยไม่มีตังค่าแท็กซี่ผมก็ไปเอาไปก็ไปไปสอบโอ้โหวันที่สองหวานหมูเลยวิชา สบายเลยนะถ้าผมไม่ไปวันนั้นผมไม่สู้นะ ผมตกประโยคห้าไปแล้ว นี่ผมสู้เพราะเพื่อนไม่มีตังค่าแท็กซี่ไปสอบที่วัดราชโอรสจากวัดสุทัศน์นะก็ไปเป็นเพื่อนเขานั่นแหละ แต่ว่ามันหมดอะไรใจอยากแล้วเพราะว่ามันผิดเกือบสามสิบศัพท์ มันจะไปรอดอะไร เสร็จแล้วพอทำสู้วันที่สองสบายโล่งสมองมันโปร่งไม่เครียดเลย เอ้ย มันกลับทำได้ดีคิดออก ทำได้ดีมันก็เลยสอบได้ นี่ที่เป็นที่มาของว่าเราไม่ต้องไปสนใจนะ ว่า เราทำเมื่อวานก็ดีกระทู้ก็ดี เอ้ยไม่ได้สองหน้าขาดอีกสองแถวโอ้ไม่ต้องห่วง กรรมการไม่เอาขนาดนั้น บาลีก็เหมือนกันนะถ้าเป็นศัพท์จริงๆอบรมก็ดี ตอนเราเรียนก็ดีเขาจะเก็บเข้มไว้ก่อนแต่พอถึงเวลาจริงๆแล้ว อาจารย์เขา ผมไปตรวจข้อสอบบาลีก็เอ้ยไอ้นี่มันผิดซ้ำศัพท์เดิมอยู่เก็บมันทำไม ก็เก็บครั้งเดียวเท่านั้นผิดห้าครั้งศัพท์เดียวกันก็เก็บคะแนนเดียว ใช่ไหมมหาสุชัย ใช่ไหมใช่ ไม่ฟังเล่นเกมไปแล้วเดี๋ยวตี เพราะฉะนั้นผิดซ้ำๆซ้ำๆเขาก็ เก็บที่เดียวเลยแต่ผิดอื่นก็เก็บอื่นอีก ก็ทำให้ผม สอบได้ ถ้าผมหมดถอดใจวันนั้นผมไม่ไปก็ก็ตกแล้วแหละ เพราะฉะนั้นพวกท่านต้องสู้นะเมื่อวานนี้ก็ดีวันซืนก็ดี เฮ้ยมันออกโลกธรรมแปดสอบได้ลาภยศสุขสรรเสริญนินทา แต่แค่เนี้ยหกตัวพอแล้ว เออ มีสุขมีทุกข์ เออลืมไปว่ามีลาภเสื่อมลาภไม่ได้ตอบกูนึกว่าตกแน่เลยเนี่ยไม่ใช่อยากคิดแทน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 กรรมการกรรมการไปตรวจเฮ้ยวันนี้ผมมาช้าเว้ยท่านได้กี่ปึกแล้ววะ อืมได้เขาให้คนละสามปึกนะ ท่านไปสองผมยังไม่ได้สักปึกอาทีหลังอาจารย์ก็ปั๊บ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 อ่านหัวอ่านท้ายอ่านหัวอ่านท้ายพอเข้าหลักเข้าเกณฑ์เออเอา ได้คะแนนได้สอบได้นะแต่ว่านั้นต้องขึ้นอยู่กับเอ่อ ไอ้นั้นสุดท้ายนะความหวังสุดท้ายจะพลิกล็อกนะมวยยกที่สี่โดนนับมาสามยกเลยแหละ ยกที่สี่ต่อยไปแน่ก็สู้ไม่ได้ยกที่ห้าแข็งใจสู้น็อกเขาเลยชนะไหม ชนะคู่ต่อสู้พวกท่านก็เองก็เหมือนกันเป็นนักมวยเรียนกันมาแล้วอบรมมาแล้วต้องสู้เต็มที่ไม่ใช่เห็นปัญหาแล้วก็ปล่อยเมื่อวานหลวงพ่อบอกแล้วใช่ไหมว่าข้อไหนง่าย เขียนโน้ตไว้ข้างๆก่อน อันนี้ง่ายตัดปัญหาไปก่อนตัดปัญหาไปก่อนให้มันเหลือยากสักสี่ข้อ ไอ้นู่นมันได้แล้วสบายแล้วอีกสี่ข้อมันจะคลายความเครียดเขาเรียกว่าสมาธิเริ่มมาใจมันเย็น พอใจเย็นใจนิ่งสมาธิมาแล้วศีลปริภาวิโตสมาธิมาพโลโหติมหานิสังโส สมาธิปริภาวิตาปัญญามหาปลาโหติมหานิสังสาปัญญาที่สมาธิอบรมดีแล้ว ประโยชน์มาก อานิสงส์มาก ครูประชาสอนเราแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นต้องนิ่งต้องใจเย็นแล้วอย่าพยายามทุจริตทุกประตูอย่าทุจริต นึกไปย้อนหลังเฮ้ย กูสอบได้ เพราะว่าอาศัยเพื่อน ความรู้รอบโต๊ะกระซิบโต๊ะมันอยู่ตรงนี้ก็มีขาขยับยิกยิกมาหาเพื่อนแล้วเพื่อสะกิดให้ได้กูเรียกมึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงไม่ยินกูต้องเอาโต๊ะไปหามึงแล้วสะกิดเอาม้วนม้วนกระดาษเพี้ยงป๊อกหลัง อะไรอ๋อ พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้ที่นู่นไงชมพูทวีปไงตอบไปเลยทีนี้พระครูวิถีนะ เวลาพูดตอนนี้ครึ่งชั่วโมงเปิดข้างนอกนะที พระครูวินัยพระครูวิถีเขาเก่งวินัยพวกนี้พูดถึงวินัยอย่าพูดถึงร้อนอย่างอย่าไปพูดโลกธรรมแปดที่ตอบไปแล้วใจมันเสียพูดที่จะออกวันนี้เลยออกพรุ่งนี้เลยนะพระครูวิถีเขาเก่งวินัยพรุ่งนี้มาพูดเรื่องวินัยเลย แต่เอาอย่าเอาน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งโหลงเหลงเอาแบบข้นๆใส่ลำเยอะๆอร่อยอร่อยอยู่นอกได้ยินหมดถ้าไม่เปิดตัวนั้นไม่ออกไปนอกที ไม่ออกดังอยู่ในนี้แหละอู้อี้อู้อี้นี่แหละพอเราสอบแล้วค่อย เราค่อยเตะตัดเสียงข้างนอกนะก็ขอให้กำลังใจทุกรูปแล้วกันนะ ใครเต็มร้อยมาว่างเมื่อคืนนี้ เต็มที่ดูหนังสือกันไปเต็มที่ ที่ผมบอกแล้วไงเพื่อนผมไปอบรมไม่ได้ขิงอะเข้าทีหลัง ไวยากรณ์เสร็จก่อนเพื่อน สอบได้ที่หนึ่งได้ที่รางวัลของวัดไร่ขิงด้วยพอสอบบาลีจริงตก ตกเลยไอ้พวกเรานี่เป็นเต่า เป็นเต่านะเต่ามั่นคงจะเป็นกระต่ายก็เดินยกยกยกเฮ้ยสิบข้อผมเสร็จแล้วผมเป็นพระเอกผมออกมาแล้ว ที่ไหนได้พอถึงนอกห้องเฮ้ยไอ้ข้อนี้ไม่ใช่นี่หว่าเนี่ย อืม โลกธรรมแปดไปตอบน้ำเป้าปูปลาก็เสร็จเลยใช่ไหม อืมไม่ได้ ต้องตรวจทานให้ดีนะวันนี้วันที่สามแล้วเมื่อสองวันนี้ได้เท่าไหร่ วิชาละเจ็ดสิบห้าสองวิชาร้อยห้าสิบแล้วนะเอาอีกเท่าไหร่ อีกสองวันเอาอีกเท่าไหร่อีกร้อยสามสิบหมูหมู กระทู้ร้อยหนึ่งแล้วนะก็ ตั้งใจเอาแหละวันนี้ก็ให้กำลังใจแล้วก็เปิดแค่นี้นะก็ทุกท่านสู้สู้สู้ขอบใจพระสังฆาธิการทุกรูปเป็นหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่นะหลายรูปอยู่จนจบเกมหลายรูปก็ถูกกระแสด้วยธุระนู่นธุระนี่หลวงพ่อผมไปแล้วผมลาแล้วผมจำได้เลยลาเจ้าคุณพระไร่ขิงหลวงพ่อกฐินผมจะพรุ่งนี้แล้วผมจะไปฮ่าไม่มีใครช่วยหรือไงทางวัดมีองค์เดียวหรือไงโอ้เราต้องอยู่ประชุมต่อเพราะนั้นธุระเยอะไหมเยอะ ทุกคนมีธุระหมดแหละผมมาช่างสามช่างอยู่ที่วัดนะช่างประตูเหล็กบนวิหารวัดยายหอม ช่างทาสีกุฏิช่างตั้งเต็นท์ถ้าผมอ้างนะผมมาไม่ได้หรอกครับเนี่ยมาเมื่อกี้ก็โวกเวกกับช่างมาอยู่เนี่ยแต่อาศัยเรามีไลน์ บุญเกียรติเขาเบิกตังค์ยัง อ่าเมื่อวานนี้ทีนี้เอาตังค์มามารับที่นี่เบิกค่าจ้างนะไม่ต้องกลับไปที่วัดเอาตังค์ให้ค่าแรงงานไม่ต้องทำแบบผมนี่หอบมาทำงานที่นี่เอาเงินมาแล้วก็จ่ายเขาเนาะทุกรูปแหละเว้นแต่ว่าเทศมันห้ามกันไม่ได้เพราะเรื่องของเจ้าว่าเลื่อมใสเป็นเฉพาะตัวใช่ไหมพระครูวาริน เออนั่นแหละไปเทศไม่ว่ากันเพราะว่าผมไปเทศแทนเขาไม่ยอมหรอกเขาอยากได้เจ้าวาดเทศเป็นกำลังใจนี้ไม่ว่ากันถ้าไม่มีธุระอย่างอื่นอยู่ร่วมเป็นเพื่อนกันนะครับเอาแหละขอให้ทุกรูปได้ตั้งใจสอบแล้วก็ทำให้เต็มที่นะสอบได้สอบตกไม่รู้แหละแต่ขอให้ทำหน้าที่วันนี้ให้ดีที่สุดเจ้าคณะกรรมการขอร้องว่าอย่าเดิน ยิ่งมีกรรมการ มา เยี่ยมเจ้าหน้าที่มาพระเราไม่ได้เกี่ยวข้องไปเดินทำไมอย่าเดินไม่เป็นไรถ้าเขาจะเอาอะไรเขายกมือให้มันเป็นมาตรฐานอย่านึกว่าเอ้ยเราเป็นเจ้าคณะเอ้ยเราเป็นเจ้าอาวาสเราเป็นครูสอนจะเดินดูลูกศิษย์ ไม่เอา ถ้าถ้ามันนั่นแล้วถ้าพูดขึ้นมาก็ขัดใจกันนะไม่ต้องให้บอกกรรมการก็เหมือนกันครูบาอาจารย์ก็เหมือนกันนะไม่ต้องไปอาศัยเอ็นดูเขาตอนนี้หรอกนะว่าจะสอบได้อยากจะช่วยนะเอาแหละขอทุกรูป สมปรารถนามีสติปัญญาทำปัญหากลับได้ ทุกข้อ โชคดี
เคย สอบแล้วก็ตรวจจดจำก็จะออก สั้นๆนะครับง่ายๆต้นต้นต้นผมจะเจ็ดแต่ต้นต้น ที่ง่ายๆคือเรื่องของชมพูทวีป วรรณะชมพูทวีปนะครับ ออกเป็นประจำทุกปีทุกปีนะครับ มีใครบ้างที่เราที่พอแนะ แล้วก็ ใกล้ตัวเราก็คือเรื่องของ บิณฑบาต นะครับอาหารบิณฑบาตเนี่ยใครเป็นผู้ถวายคนแรกแล้วคนคนขายอะไรมีส่งเท่าไหร่ เนี่ยมันสำคัญมาก นะครับ แต่ปรากฏที่เรา ขาดไม่ได้ก็คือที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอ นะมันจะออกเป็นประจำนะแต่ละวิธีเนี่ยคืออะไรนะ คิดดีๆ
อันนี้เอานิมนต์เอาโทรศัพท์ขึ้นมาวางบนโต๊ะเลยครับ คว่ำหน้าไว้ ไม่ไม่ไม่เก็บก็ได้วางไว้ที่โต๊ะคว่ำหน้าไว้มุมซ้ายมือโทรศัพท์ นิมนต์เอาขึ้นมาทุกรูปเลยครับที่มีโทรศัพท์ อ่ะ ปัญหาวิชาพุทธประวัติ นักธรรมชั้นตรี สอบวันพุธที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มเวลา สิบสามนาฬิกา สิบนาที หมดเวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาที ข้อที่หนึ่ง คนในชมพูทวีปแบ่งออก